สับประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่ 332 ถึงตอนที่ 333
ใครที่ต้องการสนับสนุนคนแปลแล้วก็คนเขียนนะครับซึ่งคนแปลคือคุณบาทเดียวแล้วก็คนเขียนที่จีนนะครับสามารถเข้าไปสนับสนุนคุณบาทเดียวได้ที่เว็บ My Novel นะครับซึ่งเขาจะขายเป็นตอนเป็นตอนไปนะครับก็คือตกประมาณตอนละ1บาท 1.5 บาทนะครับโดยรายได้ส่วนหนึ่งนะครับเขานำไปซื้อตอนลิขสิทธิ์นะครับก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนและอยากอ่านก่อนใครนะครับสามารถไปติดตามได้ที่เว็บ My Novel นะครับหรือไม่ก็ไปถามได้ที่เพจบาทเดียวเลยนะครับ
หลอมรวม คลื่นเพลิงบริสุทธิ์มากสมกับเป็นเปลวเพลิงที่แท้จริง ทั้งยังมีลมปราณของเผ่ามังกรอยู่ด้วยงั้นเลยข้ามองดูแล้วเสี่ยวเยี่ยนจะต้องทำให้จื่อเยี่ยนตื่นขึ้นมาได้แน่ข้าก็หวังว่าเช่นนั้นนะนอกปล่องภูเขาไฟนับจากนี้ไปทั้งเกาะจะตกอยู่ในกฎอัยการศึกไม่อนุญาตให้ใครก็ตามเข้ามาในเกาะตะวันออกได้แม้แต่ครึ่งก้าวทราบรับคำสั่งครับผู้อาวุโสท่านกังวลเรื่องอีก3เกาะที่เหลือจะหาทางบุกเข้ามาสินะถูกต้องนับตั้งแต่เมื่อครั้งนั้นสามเผ่าที่สูญสิ้นหัวหน้าเผ่าที่แท้จริงไปก็ต้องแยกไปตามเกาะต่างๆซึ่งพวกเขาเองก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องราชาเหมือนกันการค้นหาสายเลือดมังกรมันทำให้พวกเขาหวาดกลัวที่ไม่อาจปกปิดเอาไว้ได้ถ้าตอนนี้ผู้อาวุโสใหญ่ผู้อาวุโสรองยังไม่ดับสูญไปล่ะก็จือเยี่ยนคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแน่ๆส่วนราชาปลอมสามตนนั้นก็ทะเยอทะยานคิดอยากหลอมรวมเผ่าของตัวเองมันคงไม่ปล่อยให้เกิดโอกาสเช่นนี้แน่นอนผู้อาวุโสใหญ่โปรดวางใจข้าจะต้องปกป้องจือเยี่ยนที่กำลังทำพิธีแน่ๆผู้ใดคิดบุกรุกก่อกวนพวกเขาก็ข้ามศพข้าไปก่อนเถอะ
ข้าเองก็จะช่วยปกป้องคุณชายเหมือนกัน
แม่นางน้อยเจ้ามีหน้าที่สำคัญกว่านั้นมากนะนี่นะคือแก่นมังกรโบราณที่ถูกสกัดจากร่างกายโลหิตของตัวข้าเสี่ยวเยี่ยนที่ใช้พลังมากขนาดนั้นเจ้าจะต้องมอบของพวกนี้ให้เขาจงจำเอาไว้ให้ดีๆล่ะ
ท่านวางใจเถิดผู้อาวุโสใหญ่
วันและคืนผ่านไปเปลวเพลิงที่อยู่ณที่แห่งนี้ก็ไม่เคยมอดดับเพียงพริบตาเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไป1 เดือนผู้อาวุโสนี่มันจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนกันเดี๋ยวช้าก่อนคอยไปก่อนผนึกพลังงานมันถูกหลอมไปเรื่อยๆอีกเดี๋ยวก็คงเร็วแล้วล่ะแต่ถ้าหากเป็นแบบนี้ต่อไปข้าเกรงว่าน้องเสี่ยวเยี่ยนคงไม่อาจยืนหยัดได้แน่
คุณชาย
ข้ายังไหวข้าแค่ต้องอดทนอีกหน่อยเท่านั้นต่อให้เหลือเพียงเฮือกสุดท้ายข้าก็ห้ามยอมแพ้
จือเยี่ยนข้าจะต้องทำให้เจ้าตื่นได้เด็กบ้าเอ้ย
แย่ละสิเสี่ยวเยี่ยนกำลังเผาแกนชีวิตตัวเองคืนเป็นแบบนี้จะมีแต่ทำลายรากฐานตัวเองนะ
คุณชายพอเถอะหยุดได้แล้ว
แม่นางชิงหลินอย่าเพิ่งเข้าไปอุณหภูมิของเพลิงนั้นสูงมากเกรงว่าเจ้าไม่อาจต้านทานได้หรอกเพราะว่าตอนนี้เขาไม่คิดลังเลที่จะเผาพลังชีวิตของตัวเองเลยแม้แต่น้อยก็แค่คำพูดไร้สาระผู้อาวุโสชี่โหยวท่านทำไมท่านถึงมาได้ถ้าหากข้าไม่มาพวกเจ้าคงได้เก็บศพเจ้าเด็กนี่ไปแล้วล่ะหลีกไปซะให้ข้าช่วยส่งเสริมมันเถอะเกณฑ์มังกรเพลิงโบราณเจ้าทำแบบนี้มันเสียหายหนักมากเลยนะผู้อาวุโสชี่โหยวเพื่อจักรพรรดิมังกรเพื่อเผ่ามังกรแค่นี้นะถือว่าสละนิดเดียว
เปลวเพลิงยกระดับแล้วเช่นนี้ผนึกแรกของจื่อเยี่ยนละลายเร็วแน่แก่นมังกรเพลิงช่วยส่งเสริมพลังเพลิงได้งั้นหรือเยี่ยมมากเลยตราบใดที่มันช่วยละลายแก่นผนึกได้แล้วก็อีกเดี๋ยวนางจะต้องตื่นขึ้นมาแน่
ผู้อาวุโสข้าไม่เป็นไรไม่ต้องสนข้าเจ้าหนูเปลวเพลิงนี้มันแค่เลื่อนระดับเพียงชั่วคราวที่เหลือจะต้องพึ่งพาพลังเพลิงของเจ้าแล้ว
ทราบแล้วต้องรบกวนผู้อาวุโสชี่โหยวแล้วทุกคนต่างทุ่มเทพลังอย่างหนักจื่อเยี่ยนเอ๋ยเจ้าจงรีบตื่นขึ้นมาเถอะ
ใครมันรีบบังอาจลอบโจมตีโผล่หัวไม่ข้าเดี๋ยวนี้เฮ้ยชิงใส่หัวไปซะเถอะที่นี่น่ะไม่มีอะไรต้องพูดกับเจ้าตามคำสั่งของราชาแห่งประจิมให้นำมรดกราชวงศ์กลับไปยังเกาะมังกรตะวันตกสี่หลงราชาแห่งทักษิณได้ออกคำสั่งให้ข้านำสายเลือดมังกรกลับมาเกาะมังกรตะวันออกจะยินยอมหรือไม่
เกาะมังกรใต้ห่วงเยี่ยน
บัดซบนักนั้นโผล่มาช่วงวิกฤตซะได้นะเฮ้ยฉิงปกป้องเสี่ยวเยี่ยนกับจือเยี่ยนส่วนศัตรูพวกนี้มอบให้พวกเราเถอะ เกาะมังกรตะวันออกเรามังกรไปอยู่ไหนแล้ว เกาะมังกรตะวันออกล่วงรู้ถึงจักรพรรดิสายเลือดคนถูกปลุกขึ้นให้ตื่นเป็นราชาใช่หรือไม่ผู้ใดขัดขืนต่อจักรพรรดิมังกรโทษนั้นถึงตายดื้อดึงโง่เขลานะด้วยความดื้อรั้นของพวกเจ้ามีแต่ต้องดับสูญ
ทัพเกาะตะวันตกบุกจัดการพวกมันเลยทัพใต้บุกทัพตะวันออกปกป้องจักรพรรดิบัดซบนะถ้าไม่ใช่เพราะผู้อาวุโสสองคนคอยจัดการข้าก็ขอไม่เกรงใจเหมือนกันแล้วล่ะนะได้โปรดเถอะช่วยเร่งมือเร็วเข้า
เร็วเข้าทำให้สำเร็จเร็วๆอีกเพียงนิดเดียวแล้ว
เฮ้อเสี่ยวเซียนเอ๋ยทำไมวันนี้เจ้าถึงคิดว่าข้ารู้สึกไม่สบายใจเช่นนี้กันเล่าถ้าไม่ให้เจ้าพูดจาไร้สาระศิษย์เจ้าได้ส่งออกไปข้างนอกเดือนกว่ายังไม่กลับมาเจ้าคงกังวลใจก็ไม่แปลก
หายไปนานถึงเพียงนั้นเลย
ยังมีหน้ามาเรียกเสี่ยวเซียนอีกนะ
ก่อนหน้านั้นข้าเคยส่งศิษย์ไปนิกายดอกไม้พวกนางเองก็บอกว่าเสี่ยวเยี่ยนออกไปตั้งนานแล้วแต่จนถึงวันนี้เขาก็ไม่มีท่าทีจะกลับมาซึ่งมันแปลกมากหรือไม่ก็คงมีเรื่องเกิดขึ้นแน่ๆ
ฮ่าฮ่าฮ่านี่น่ะหรือสตรีน้อยสายเลือดของราชาเผ่ามังกรน้องชายสุดหล่อช่วยยกนางให้กับข้าหน่อยจะได้หรือไม่
ผู้อาวุโสเกาะมังกรเหนือฉิงเยี่ยน คิดจะแตะต้องศิษย์ของข้าไสหัวออกไปซะ
ระดับลมปราณกึ่งเทพยุทธเจ้าคือเหยาเฉินท่านอาจารย์
เยี่ยนน้อยเอ๋ยจงทำหน้าที่ของเจ้าให้ดีๆอย่าได้วอกแวก
ครับท่านอาจารย์ก็แค่มนุษย์ที่เป็นกึ่งเทพยุทธเหตุใดถึงต้องยื่นมือเข้ามายุ่งเรื่องของเผ่ามังกรโบราณของพวกเราให้ขุ่นเคืองเช่นนี้ด้วย
เรื่องนี้นั้นเป็นเรื่องของศิษย์ข้าก็เท่ากับว่าเป็นเรื่องของข้าเช่นกัน หากไม่คิดที่อยากจะตายแล้วหรอก็จงไสหัวออกไปเสียเถอะอย่าแย่ละสิ
ก็แค่เศษเสี้ยวพลังครึ่งหนึ่งก็เท่านั้น เจ้ายังล้างไว้ไม่อยู่เลย ถ้าหากว่าเป็นร่างจริงข้าอาจจะยอมคิดพิจารณาถอยไปหน่อยสักก้าวสองก้าวแต่นี่กลับเป็นภาพลวงตาวิญญาณ เช่นนั้นก็อย่าได้คิดมาขัดขวางข้า
เยี่ยนน้อยขอโทษข้าลังไว้ไม่ได้แล้ว พยายามอดทนต่อไปไว้อาจารย์จะรีบมาช่วยเจ้าเอง เช่นนั้นก็เป็นข้านี่แหละที่จะช่วยเขาเอง พลังยุทธมังกรสีชาติ
ให้ฉิงลำพังเจ้าเองงั้นหรือ อย่าได้แตะต้องคุณชายนะอสรพิษฟ้าโบราณ เพียงแต่หากคิดจะเป็นคู่ต่อสู้กับมังกรโบราณไห่สูก็ไม่มีทางเสียหรอก คุณชาย
อีกแค่นิดเดียว อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น ต้องไม่ให้นางมารบกวนข้าให้ได้ ข้าจะต้องเร่งมือหน่อยแล้ว เลื่อนเล่นกันโลหิตเปลวเพลิงที่แท้จริง
มันสายไปแล้วแหละเจ้าหนูน้อย น่าเสียดายที่ยามนี้หุ่นของเจ้ามีช่องว่างจนเกินไปนะ กล้าทำร้ายเขาแม้แต่เส้นผมเดียวหรอก็เจ้าต้องจ่ายมาด้วยชีวิต นี่เสี่ยวเยี่ยนดูท่าทางโง่ๆของเจ้าสิ
ลมปราณนี้เป็นสายเลือดราชาเผ่า จักรพรรดิมังกรเป็นสายเลือดบริสุทธิ์ของจักรพรรดิมังกรได้ฟื้นตื่นแล้ว ในที่สุดพวกเรามังกรโบราณไห่สูก็ได้มีจักรพรรดิมังกรกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ขอแสดงความยินดีกับท่านจักรพรรดินะนี่มันการบังคับของสายเลือดราชามังกรบริสุทธิ์ ปีกวิหกเพลิงสวรรค์กายาศักดิ์สิทธิ์มังกรโบราณ
การรอคอยทั้งชีวิตบ่งบอกถึงสามเกาะที่ปรารถนาอยากจะมีราชา มังกรโบราณไถสูคือหนึ่งเผ่า และมีเพียงแค่จักรพรรดิมังกรที่เป็นผู้นำ จะไม่มีราชามังกรอีกต่อไป สายเลือดราชาทั้งหลายของพวกมันจะถูกฆ่าจักรพรรดิมังกรผู้นี้ดึงกลับมา ปล่อยคุณชายนะ
เยี่ยนอย่าแตะพวกเขาอดทนไว้นะเจ้าหนู เจ้าหนูเยี่ยนไงเจ้าตื่นแล้วสินะ
อ่ะท่านอาจารย์